สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะฮะอ่ะจริงๆแล้วสูตรนี้มันต้องลงก่อนก่อนอื่นเลยนะบนตัวเดียวเนี่ยเพราะว่ามันเป็นสูตรเก่าในงวดที่แล้วนะ สูตรเก่าในงวดที่แล้วนะฮะ ที่มันเดินเป็นสูตรแรกเลยนะฮะ <laughs> แต่ว่ามันอยู่ในตะกร้าไงเรื่องของเรื่องอ่ะเออมองไม่เห็นสูตรนี้นะฮะสมาชิกก็ถามกันด้วยเหอะอาจก็เฮ้ยมันมีด้วยเหรอวะ เพิ่งไปค้นเจอมาดูดิผลงานเนี่ยยับยูยี เออ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสูตรนี้กัน เอาตรงนะถ้าถ้าสมาชิกไม่ไม่บ่นนะเฮ้ยอาจไม่รู้เลยนะว่ามันอยู่ในตะกร้าเนี่ย ก็ไม่ได้อยู่บ้านประมาณห้าวันนะสมาชิก พอโผล่มาอีกทีก็อะอะไรวะ มาอยู่ตรงนี้ได้ไง <laughs> อันนี้ใช้บวกหกคงที่นะฮะ เป็นหน้าหนึ่ง แล้วก็หน้าสองนะครับ โอเคนะฮะตามนี้เลยนะฮะสูตรก็จะมีตามนี้บวกลบคูณหารกัน <laughs> หยอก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 อ่ะบวกกันจ้า สี่บวกสี่เป็นแปดนะฮะแปดบวกสองเท่ากับสิบลงท้ายด้วยศูนย์ ศูนย์บวกห้าเท่ากับห้านะฮะห้าบวกสี่เท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบลงท้ายด้วยศูนย์ ศูนย์บวกหกเท่ากับหกในงวดวันที่สิบหกทับสามทับหกห้า หกหก หกหกได้ไหมอ่ะ อ่ะนะฮะเป็นอีกหนึ่งที่เป็น rare item เลยนะหกเนี่ยในงวดนี้เป็น rare item เลยนะนะฮะเพราะสมาชิกบอกว่าหกกับแปดนะฮะ แล้วก็มันมาชนกับชุดหลักของเราที่เป็นแปดกับหกอะไรประมาณนี้มันก็เลยมองว่าเฮ้ยเฮ้ยถ้ามันเป็นแบบนี้ได้มันก็ลอง มันควรจะโฟกัสหน่อยไหมว่าเฮ้ยสูตรที่เราให้เนี่ยมันควรจะเป็นแบบนี้นะฮะ มันก็แล้วแต่คนชอบนะถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ว่ากันอันอันนี้แล้วแต่คนชอบนะฮะ อย่าดราม่ากันแล้วแต่คนชอบถ้าไม่ชอบก็แล้วแต่ <laughs> หยอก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 รักทุกคนครับขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีนะขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จก่อนที่ สลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกนะครับขอให้ทุกคนมีรอยยิ้มหลังสี่โมงเย็นอะไรประมาณนั้น <laughs>